องค์กรคริสตจักรพันธกรทั้ง 5 ประเทศไทย คือการรวมกลุ่มของผู้เชื่อธรรมิกชนในแต่ละคริสตจักรที่เชื่อในพันธกรทั้ง 5 ของพระเจ้า ตามพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 11 ถึง 13 ของประทานของพระองค์ก็คือให้บางคนเป็นอัครทูต บางคนเป็นผู้เผยพระวจนะ บางคนเป็นผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐ บางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์ เพื่อเตรียมธรรมิกชนให้เป็นคนที่จะรับใช้ เพื่อเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ให้จำเริญขึ้น จนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อ และในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้า จนกว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ คือเต็มถึงขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์ โดยเชื่อฟังพระมหาบัญชาในพระธรรมแมทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 19 ถึง 20 เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติ ให้เป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้ นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค และยึดพระมหาบัญญัติมัทธิวบทที่ 22 ข้อที่ 37 ถึง 40 เราเป็นกลุ่มคริสตจักรและพันธกิจที่ยอมรับในหลักข้อเชื่อและธรรมนูญร่วมกัน เพื่อกำกับดูแลรับผิดชอบให้เกิดความเรียบร้อย อันเป็นผลดีต่อพระกายของพระคริสต์และเป็นผลดีต่อประเทศชาติโดยส่วนรวม เพื่อรักษาไว้ซึ่งความเป็นคริสตจักร โดยเชื่อยึดถือและปฏิบัติตามหลักพระคริสตธรรมคัมภีร์ทุกข้อทุกตอน องค์กรคริสตจักรพันธกรทั้ง 5 ประเทศไทย เป็นองค์กรทางคริสตศาสนานิกายโปรเตสแตนต์ ก่อตั้งเมื่อปีคริสตศักราช 2009 โดยความร่วมมือของศิษยาภิบาลในกลุ่มคริสตจักรพันธกรทั้ง 5 ในประเทศไทย นำโดยอาจารย์ดร.มนุศักดิ์กลิ่นดี ศิษยาภิบาลผู้บุกเบิก ต่อมาภายหลังผู้นำคริสตจักรในประเทศไทย ได้ร่วมนิมิตกับองค์กรคริสตจักรพันธกรทั้ง 5 ประเทศไทย หมายถึงคริสตจักรในเครือ เช่น คริสตจักรหมายสำคัญชลบุรี คริสตจักรเพื่อมวลชน คริสตจักรพันธกิจแม่น้ำ และคริสตจักรอื่นๆ เพื่อให้เป็นองค์กรศาสนาที่ได้รับการรับรองจากกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม โดยให้ความคุ้มครองด้านกฎหมายในสวัสดิภาพ การอำนวยความสะดวก และแก่ภราดรภาพแห่งผู้ร่วมงานในการเผยแพร่พระกิตติคุณ แห่งองค์พระเยซูคริสต์ จากการเริ่มต้นด้วยวัตถุประสงค์ เพื่อพันธกิจที่ได้ดำเนินมากว่า 10 ปี ได้มีสมาชิกในองค์กรเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา จึงได้มีการจดทะเบียนองค์กรกับสหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทยในปี 2019 องค์กรคริสตจักรพันธกรทั้ง 5 ประเทศไทยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ 1. เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติศาสนกิจคริสเตียนตามหลักการพระคริสตธรรมคัมภีร์ 2. ส่งเสริมการเผยแพร่ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์โดยปกป้องและรับรองผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ 3. เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมแก่เยาวชนและสถาบันครอบครัว ตลอดจนคริสเตียนให้เจริญเติบโตขึ้นในฝ่ายจิตวิญญาณ 4. ส่งเสริมการผลิตและการใช้การสื่อสารมวลชนของคริสเตียนในทุกรูปแบบ 5. ส่งเสริมการสังคมสงเคราะห์และสาธารณประโยชน์ หรือร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่น 6. ส่งเสริมให้การแต่งตั้งและรับรององค์กร คริสตจักร สถาบันคริสตธรรม พันธกิจ บรรพชิต อนุศาสนาจารย์ ศาสนาจารย์ ศิษยาภิบาล ผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ อัครทูต ผู้เผยพระวจนะ อาจารย์สอนศาสนา 7. การจัดตั้งศาสนสถาน สุสาน และสร้างคริสตจักรในแนวทางแบบคริสเตียน โดยความร่วมมือของคริสตจักรของพระเจ้าดังนี้ 1. คริสตจักรพันธกรทั้ง 5 2. คริสตจักรพันธกรทั้ง 5 ชลบุรี 3. คริสตจักรพันธกรทั้ง 5 บางแสน 4. คริสตจักรพันธกรทั้ง 5 บางพระ 5. คริสตจักรพันธกรทั้ง 5 ศรีราชาและพัทยา 6. คริสตจักรพันธกรทั้ง 5 กรุงเทพ 7. คริสตจักรพันธกรทั้ง 5 หนองบัวลำพู 8. คริสตจักรพันธกรทั้ง 5 จันทบุรี 9. คริสตจักรหมายสำคัญ 10. คริสตจักรเพื่อมวลชน 11. คริสตจักรพันธกิจแม่น้ำ และเราขอร่วมมือกันเป็นส่วนหนึ่งในแผ่นดินของพระเจ้า